สวัสดีครับทุกท่านใน channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับมาติดตามข่าวสารของสโมสรกันในวันอังคารที่ 21 เมษายน 2563 นะครับวันนี้ก็มีหลายข่าวมาฝากกันนะก่อนอื่นครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้มากที่สุดณเวลานี้ครับใครที่อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับเชิญคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้ครับใครที่รู้สึกปวดหลังปวดเอวปวดเข่าครับขอแนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับก็สั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ครับแฟนเพจห้างขายยาจอมทอง Line @cth123 หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์นะครับ02 984 1812 ต่อ 3 นะครับอ่ะมาดูข่าวของเราวันนี้นะครับก็เป็น หนึ่งในนักเตะเนื้อหอมที่สุดในตลาดซัมเมอร์นี้ก็ว่าได้ก็คือตีโมแวนเนอร์ครับศูนย์หน้าจากเอเบไลซิกนะครับสโมสรในบุนเดสลีกาเยอรมนีนะหลังจากที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสรในยุโรปนะครับวันนี้ครับทางสื่ออย่างเลอดิสปอร์ตครับเป็นสื่อของฝรั่งเศสนะที่เรายังต้องกรองหน่อยเนื่องจากเขารายงานบอกว่าบาร์เซโลนาเนี่ยวางให้ติโมแวนเนอร์เป็นหนึ่งในออปชั่นแล้วก็สโมสรเนี่ยได้ทำการส่งเอเย่นนะครับ ส่งทีมแมวมองขออภัยไปดูฟอร์มนักเตะมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับคนที่เดินทางไปดูฟอร์มเนี่ยก็คือทีมงานของ เอริก อบิดัลผู้อำนวยการกีฬาแล้วตัวของอบิดัลเองเนี่ย ก็เคย บินไปดูฟอร์มของแวนเนอร์ด้วยตัวเองมาแล้วนะครับในเกม UEFA Champions League ที่ ไลป์ซิกเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์เมื่อช่วงประมาณสัก ปลายปีที่ผ่านมานะครับซึ่ง เลอดิสปอร์ตเนี่ยเป็นสื่อฝรั่งเศสนักเตะเป็นนักเตะเยอรมนีแล้วสโมสรที่รายงานคือบาร์เซโลนานะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมย้ำเตือนว่าเรายังต้องกรองในข่าวนี้หน่อยแต่ถามว่า บาร์ซ่าจะให้ความสนใจจริงๆหรือเปล่าผมเชื่อนะครับว่า บาร์ซ่าต้องให้ความสนใจอยู่แล้วระดับติโมแวนเนอร์ผมเชื่อว่าหลายๆสโมสรเนี่ยอยากจะได้ตัวไปร่วมทีมนะแต่สื่อเขาก็ระบุเอาไว้ชัดเจนนะครับว่าบาร์ซ่าเนี่ยกำลังพิจารณาถึงโอกาส ความเป็นไปได้นะพิจารณาความเป็นไปได้ที่จะเข้ามาลุ้นในตัวของแวนเนอร์ด้วยเพราะว่า มองดูแล้วเนี่ยแวร์เนอร์น่าจะเหมาะกับระบบของบาร์ซ่าน่าจะสามารถเล่นใน ระบบ 4-3-3 นะครับโดยยืนเป็นศูนย์หน้าตัวกลางได้เพราะว่า แวร์เนอร์ไม่ใช่แบบพวก striker จ๋าๆที่รอยิงประตูอยู่ในกรอบเขตโทษอย่างเดียวคือเขาสามารถเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวฉีกนะครับออกไปยืนฝั่งซ้ายออกไปยืนฝั่งขวาหรือลงมาล้วงบอลลงมาช่วยเชื่อมเกมกับกลางสนามนี่แหละคือสเปคของศูนย์หน้าที่บาร์ซ่าต้องการ นะครับก็เลยวางให้เป็น option เนี่ยครับ Reactive the option Timo Werner นะสำหรับบาร์ซ่านะครับแต่ในเลอดิสปอร์ตเขาก็บอกเอาไว้นะว่า โอกาสได้ตัวถ้าไปเทียบกับทีมที่มันมีข่าวอยู่แล้วอย่างเช่นลิเวอร์พูลแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกโอกาสของบาร์ซ่า แน่นอนว่าดูน้อยกว่า นะครับน้อยกว่า2ทีมเต็งอย่างลิเวอร์พูลแล้วก็บาเยิร์นแต่ก็ยังไม่สามารถ ปัดโอกาสได้สักทีเดียวเนื่องจากค่าตัวของติโมแวร์เนอร์ถูกกว่าเลาตาโร่มาร์ติเนสถ้าเกิดว่าลิเวอร์พูลบาเยิร์นยื่นซื้อไปเท่ากับค่าฉีกสัญญาที่มีตามข่าวนะครับบอกว่าอยู่ประมาณสัก55 ล้านยูโรแต่ถ้าเกิดบาร์ซ่ายื่นไปสัก70ล้านยูโรเป็นการเกทับเนี่ยเขาก็บอกว่าโอกาสที่ ไลป์ซิกจะยอมเปิดโต๊ะเจรจากับบาร์ซ่าก็มี นะครับก็มี นะแต่ดูโอกาสอาจจะน้อยกว่าทีมอื่นๆนะครับ ก็ ทาง CEO ของไลป์ซิกเนี่ยเพิ่งจะออกมาบอก ล่าสุดนะครับโอลิเวอร์เบีย สลาฟนะครับมีสลาฟเขาออกมาบอกว่ายังไม่มีสโมสรไหนตอนนี้ติดต่อเข้ามาเลยแต่มีหลายสโมสรที่สนใจในตัวแวร์เนอร์จริงๆนะจากมุมมองของผมเนี่ย คือมันก็ไม่แปลกที่สโมสรจะต้องส่งทีมแมวมองไปตามดูฟอร์มอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติแต่ คือผมตามข่าวของแวร์เนอร์มาตลอดแล้วก็รับทราบได้ว่าใจของนักเตะเนี่ย นะเหมือนกับจะไปอยู่ที่ลิเวอร์พูลแล้วนะครับเนื่องด้วยความชื่นชอบต่อเจอร์เก้นคล็อป ที่เป็นคนเยอรมนีเหมือนกันแล้วก็เชื่อว่าไปลิเวอร์พูลเนี่ยเจอร์เก้นคล็อปจะมอบโอกาสให้ได้มากกว่าและที่สำคัญตอนนี้นักเตะก็เรียนภาษาอังกฤษอยู่ด้วย นะครับกำลังศึกษาภาษาอังกฤษอยู่แล้วความเป็นแบบศูนย์หน้าเยอรมนีของกับบาร์เซโลนามันยังแบบดูห่างไกลกันมากๆอดีตเคยมีแต่น้อยมากๆนะครับศูนย์หน้าทีมชาติเยอรมนีที่มาเล่นให้กับบาร์ซ่าเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าบาร์ซ่าอาจจะอยากได้จริงๆอาจจะชื่นชอบหรือว่าอาจจะวางให้เป็น option จริงๆแต่ จะไปลุ้นแข่งกับพวกบาเยิร์นกับลิเวอร์พูลผมมองว่าโอกาสยังน้อยมากๆนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันดูถ้าเกิดว่าไม่ได้ตัวเลาตาโร่มาร์ติเนสจริงๆเนี่ยบาร์ซ่าก็ จำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัวเลือกใหม่ นะครับจะต้องเบนเข็มไปหาตัวเลือกอื่นแทน นะน่าสนใจนะคือถ้าถามผมอะผมชอบมากเลยสำหรับติโมแวร์เนอร์เพราะว่าผมก็ตามดูฟอร์มเขามาตลอดแล้วผมเชื่อนะอย่างสุดหัวใจเลยว่าเขาน่าจะเล่นให้กับบาร์ซ่าเล่นให้กับระบบของกีเก้เซเตียนได้ นะครับส่วนเรื่องราวของเลาตาโร่ มาร์ติเนสเมื่อวานก็มีอัปเดตนะครับหายไปหลายวันผมไม่ได้พูดถึงกลัวคนจะเบื่อ นะกลัวคนจะเบื่อเดี๋ยวจะมีคอมเมนต์ประเภทที่แบบโอ้ยข่าวลือเอามาเล่าอีกแล้วผมไม่ชอบแบบนั้นผมก็รอให้มันแบบมีสื่อที่พอจะรับฟังเอาไว้ได้ก่อนค่อยเอานำมาเสนอนะครับวันนี้มีรายงานจากกาเซลตาเดโรสปอร์ตครับเป็นสื่อของอิตาลีเขาบอกว่าอินเตอร์มิลานเนี่ย พวกเขาก็ลังเลนะครับว่าจะให้บาร์เซโลนาเนี่ยแนบนักเตะเข้ามาใน ออปชั่นหรือเปล่า นะตอนแรกเนี่ยมีข่าวแกว่งไปแกว่งมาบอกว่าไม่เอาจะเอาแค่เงินค่าฉีกสัญญา111ล้านยูโรอย่างเดียวจะไม่ขอพิจารณาการแนบนักเตะเข้ามาในดีลด้วยแต่สื่ออิตาลีเองก็กลับไปกลับมาเหมือนกันนะครับบ้างก็บอกว่าเฮ้ยยังคงพิจารณาอยู่นะยังคงรับข้อเสนออยู่ถ้านักเตะที่แนบในสัญญาเนี่ยเป็นนักเตะที่ฝั่งอินเตอร์มิลานต้องการจริงๆก่อนหน้านี้นะครับมีการเปิดเผยบอกว่าอันโตนิโอคอนเต้เฮดโค้ชของอินเตอร์เนี่ยอยากจะได้อาตูเมโล นะแต่อาตูเมโลก็ออกมาปฏิเสธเองแล้วบอกว่าเขาไม่ไปเขายังมีความสุขอยู่กับบาร์ซ่าเขายังการผจญภัยของเขากับบาร์ซ่ายังไม่สิ้นสุดนะครับดังนั้นอินเตอร์มิลานนะกาเซต้าเดโรสปอร์ตเขาบอกว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยก็พิจารณานักเตะของบาร์ซ่าอยู่อีกหลายคนนะมีอีกหลายรายชื่อที่พร้อมจะให้บาร์ซ่าใช้แนบเข้ามาในดีลของเลาตาโร่มาร์ติเนสแล้วล่าสุดก็มีการเปิดเผยอีก2รายชื่อล่าสุดนะครับคือ2คนนี้ เนลสันเซเมโดแบ็คขวาแล้วก็กาเลสอาเลนยามิดฟิลด์ตัวรุกนะครับที่บาร์ซ่าปล่อยไปให้กับเรอัลเบติสยืมใช้งาน นะครับคือ2คนนี้ที่อินเตอร์ให้ความสนใจนะกาเซต้านะครับเขาให้ detail รายละเอียดเขาบอกว่าเนลสันเซเมโดเนี่ย ดูทรงแล้วน่าจะเหมาะกับระบบการเล่นนะครับ ในแผน 3-5-2 ของคอนเต้เนื่องจากเซเมโดมีจุดเด่นเรื่องของการเล่นเกมรุก สามารถเล่นเป็นวิงแบ็กได้ ในระบบ 3-5-2 ส่วนกาเลสอาเลนยาสื่อบอกว่าในอิตาลีเนี่ยเขาพูดกันว่าอาเลนยาเนี่ยคือ new ปิโล เนี่ยผมจะหาประโยคนั้นให้ดู นี่ครับ นะเขาบอกว่าอาเลนยาในวัย 22 ปีเนี่ยในอิตาลีพูดกันบอกว่าเนี่ยคือ new ปีโล นะครับอินเตอร์ก็เลยเคาะบอกว่าอ่ะ งั้นเอา2คนนี้ บาร์เซโลนาโอเคหรือเปล่าที่จะแนบเข้ามา ส่วนต่างยังไม่สามารถตอบได้นะครับว่าเขาจะประเมินราคาของเซเมโดกับอาเลนยาอยู่ที่เท่าไหร่แต่ถ้าเอาความคิดของผมเนี่ยเซเมโดประมาณสัก40ล้านยูโรส่วนกาเลสอาเลนยาก็พอๆกันประมาณ 40-50 ล้านยูโร2คนเนี้ยรวมกัน น่าจะอยู่ที่ประมาณ 80-90 ล้านยูโรดังนั้นมันจะเหลือส่วนต่างอีกแค่นิดหน่อยที่บาร์ซ่าจะต้องจ่ายให้กับอินเตอร์มิลาน นะครับในรายของเซเมโดเนี่ย ผมมองว่ามีโอกาสสูงที่บาร์ซ่าจะยอมแนบเอาไว้ในข้อเสนอเพราะว่ายังสามารถไปหาคนอื่นได้อย่างชูเอากานเซโลของอินเตอร์มิลานหรือว่าริคาโดเปเรล่าของเลสเตอร์ซิตี้ สองคนนี้ก็มีเอเย่นเป็นจอร์จเมนเดส เหมือนกับเซเมโดนะครับดังนั้นตำแหน่งของเซเมโด ผมเชื่อว่าบาร์ซ่ายินดีถ้าเกิดว่านักเตะโอเคที่จะไปอยู่กับอินเตอร์มิลานแต่กาเลสอาเลนยาเนี่ยผมยังลังเล นะครับ ผมยังลังเลเพราะมันมีรายงานอยู่ตลอดว่าบาร์ซ่ายังคง เชื่อใจ ในตัวของอาเลนยาเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยพวกเขาไม่ทำการ ตกลงเงื่อนไขกับเรอัลเบติสโดยให้ยืมตัวแล้วก็ไม่มีการพ่วงออปชั่นซื้อขาดหรอก นะครับถ้าเขาคิดจะขายอาเลนยาเนี่ยเขาพ่วงออปชั่นซื้อขาดให้กับเรอัลเบติสไปแล้วแต่เลือกที่จะปล่อยยืมเปล่าๆโดยที่ไม่มีออปชั่นเลย นะครับผมก็เลยยังลังเลว่าบาร์ซ่าอาจจะ ไม่เอาดีลเนี้ย อาจจะให้แค่เซเมโดหรือเปลี่ยนจากอาเลนยาเป็นอาตูโรวีดาล แบบนั้นมากกว่า นะครับก็ลองคิดเห็นลองแสดงความคิดเห็นกันมานะว่าจะยอมปล่อยกาเลสอาเลนยาหรือเปล่านะโดยส่วนตัวผมว่า บาร์ซ่าไม่ยอม นะบาร์ซ่าไม่ยอมสำหรับดีลนี้ นะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามดูสำหรับเลาตาโร่มาร์ติเนสนะครับก็เอาแน่แหละ นะเอาแน่ๆซื้อแน่ๆแต่อยู่ที่ว่าจะเอายังไงนะครับจะใช้เงื่อนไขในการซื้อแบบไหนจะแนบใครไปในดีลแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยเป็นกังวลนะสำหรับดีลของเลาตาโร่เชื่อว่ายังไงก็น่าจะได้ตัว นะครับมาดูบทสัมภาษณ์ของมัลคอมกันบ้างดีกว่า มัลคอมนะครับก็ย้ายจากบาร์เซโลนาไปอยู่กับเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก นะเมื่อซัมเมอร์ปีก่อนแล้วทีนี้ครับพอนักเตะไปอยู่กับเซนิตตอนแรกเหมือนกับจะได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอแต่ปรากฏว่า โดนอาการบาดเจ็บเล่นงาน นะครับตลอดฤดูกาลเนี่ยได้ลงเล่นไปแค่6นัด กับเซนิตนะครับเล่นไปแค่6นัดเท่านั้นเอง นะทีนี้มันก็เลยเกิดเป็นคำถามเมื่อวานครับ นักเตะมาให้สัมภาษณ์กับ เซกาตาลุญญานะครับเป็นสถานีวิทยุท้องถิ่นของแคว้นกาตาลัน เขาบอกนะครับแล้วก็เป็นการพูดโจมตีไปยังเอเนสโต บาลเบเด อดีตโค้ชของบาร์ซ่าที่ไม่ให้โอกาสมัลคอมได้ลงสนาม นะเขาบอกเอาไว้เลยว่าสาเหตุที่เขาบาดเจ็บเนี่ย เป็นเพราะว่าตอนอยู่กับบาร์เซโลนาในยุคของ บาลเบเด้เนี่ย เขาทำการฝึกซ้อมไม่มากพอ นะครับเขาพูดเอาไว้แบบนี้เลย เนี่ยครับ เขาบอกว่า ตอนอยู่กับบาร์เซโลนาเนี่ย นะนักเตะเนี่ยไม่ค่อยได้ฝึกซ้อม มากนัก แต่ที่เซนิตเนี่ยตั้งแต่เขาย้ายมา อยู่กับเซนิตเนี่ยเขาจะต้องฝึกซ้อม Double Training Session นะครับ ฝึกซ้อมวันละ2 session ปกติแล้วการซ้อมจะแบ่งเป็นช่วงเช้ากับช่วงบ่าย ถ้าคุณซ้อมเช้าบ่ายนั่นก็คือการซ้อม2 session นะครับเขาบอกว่านั่นแหละพอเขามาอยู่กับเซนิตเนี่ยมันซ้อมหนักมากมันวันหนึ่งเนี่ยมันซ้อมทั้ง2 session มันก็เลยทำให้เขาได้รับบาดเจ็บ นะครับ มันทำให้เขาได้รับบาดเจ็บเพราะเขาต้องซ้อมแบบ Double Training Session แต่ที่บาร์เซโลนาเนี่ย วันหนึ่งผมซ้อมแค่ 40-50 นาทีเท่านั้นโอ้โห พอพูดแบบนี้สื่อก็หยิบเอาหัวข้อนี้ไปเล่นเลยบอกว่านี่ไงนักเตะบาร์ซ่ามันซ้อมน้อยช่วงหลังมันเลยไม่ประสบความสำเร็จแต่ผมจะบอกแบบนี้มันเป็นแค่ในยุคสมัยของบอลเบเด้เท่านั้นครับ ก่อนหน้านั้นอย่างเป๊ปกวาเดโอล่าโอ้โหนี่ยิ่งซ้อมหนักเลยเป๊ปซ้อมโคตรหนักลุยส์เอลิเก้แม้ว่าจะไม่เท่าเป๊ปแต่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ค่อนข้างเข้มนะครับเรื่องของระเบียบวินัยเรื่องของการฝึกซ้อมแต่พอมาในยุคของบอลเบเด้ นักเตะอาจจะซ้อมอย่างที่มัลคอมว่าจริงๆวันหนึ่งอาจจะซ้อมแค่ 40-50 นาทีเป็นไปแบบนั้นจริงๆเพราะว่าเราจำกันได้ไหมครับ ตอนที่กิเก้เซเตียนเข้ามาคุมทีมใหม่ๆเซเตียนโอ้โหซ้อมเข้มเลยตอนนั้นผมเคยนำเสนออยู่ตลอดซ้อมเข้มเลยคือเรียกนักเตะมาซ้อมเช้าบ่าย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 ไม่ให้พักวันหยุดที่ควรจะเป็นวันพักจริงๆเนี่ยก็เรียกนักเตะมาซ้อมไม่ให้นักเตะพักแล้วพอเป็นแบบนั้นมีนักเตะเจ็บจอร์ดี้อัลบาเจ็บอุสมานเดมเบเล่เจ็บ มีใครอีกหลายคนที่ได้รับบาดเจ็บ นะครับตอนที่เซเตียนเข้ามาใหม่ๆเพราะว่าซ้อมหนักมากๆมันก็เลยแสดงให้เห็นว่าในยุคของบาลเบเด้เนี่ย นักเตะหลายๆคนซ้อมกันน้อยจริงๆอาจจะ 40-50 นาทีอย่างที่มัลคอมบอกเอาไว้ มันก็เลยส่งผลต่อสภาพร่างกาย นะครับซึ่งพอผมเห็นบทสัมภาษณ์ของมัลคอมผมจี๊ดเลยบอกว่าโอ๊ยทำไมบาลเบเด้ทำแบบนี้วะ นะครับแล้วมันก็เลยทำให้ฉุกคิดได้ว่าบทสัมภาษณ์ของเอริก อาบิดัลที่เคยมีปัญหากับ เมสซี่ก่อนหน้านี้เขาอาจจะต้องการสื่อเป็นในๆว่าสาเหตุที่บาร์ซ่าไม่ประสบความสำเร็จในเวทียุโรปนะกับ ในยุคของบาลเบเด้อาจจะเป็นเพราะว่านักเตะซ้อมกันน้อยจริงๆ นะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องปรับปรุงแต่พอเซเตียนเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วโอ้โหนักเตะทุกคนทุก นะครับก้มหน้าก้มตาซ้อมแล้วเซเตียนก็เรียกซ้อมแบบหนักหน่วง นะก็อันนี้เป็นการให้สัมภาษณ์จากปากของมัลคอมแล้วเขาก็บอกนะครับว่าเขาเสียดายนะที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้รับโอกาส จากบาร์ซ่าในยุคของบาลเบเด้เขาเสียดายแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรเพราะก็เชื่อว่ามันเป็น เรื่องราวของฟุตบอลนะครับมันมีหลายคนที่ประสบปัญหาแบบนี้อยู่แล้ว นะผมเนี่ยคิดว่าผมสมควรได้รับ โอกาสลงเล่นมากขึ้นแต่นักเตะแต่ละคนก็ต้องการแบบนี้แหละสิ่งสำคัญคือเวลาลงสนามเนี่ยคุณทำอะไรให้กับสโมสรได้บ้างผมพยายามสุดความสามารถแล้วแต่ผมก็ได้ เท่านั้น นะครับแต่ผมอยู่กับบาร์ซ่าเนี่ยผมก็ได้เรียนรู้อะไรมากมายก็ต้องขอบคุณบาร์ซ่าด้วยทั้งในแล้วก็นอกสนาม นะครับเขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆนะที่พูดถึงบาร์ซ่า แล้วก็พูดถึงเนย์มาร์ด้วยนะครับสำหรับมัลคอมสำหรับประโยคนี้ นะมัลคอมก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเนย์มาร์ย้ายกลับมาอยู่กับบาร์เซโลนาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ผมเชื่อว่าเนย์มาร์จะสามารถโชว์ฟอร์มได้เหมือนกับที่เคยทำให้บาร์ซ่าได้ในอดีตอย่างแน่นอน นะแล้วเขาก็บอกอีกด้วยว่าปีที่แล้วเนี่ย ตอนที่เขาอยู่กับบาร์ซ่าในห้องแต่งตัวไม่ค่อยได้มีการพูดถึงเนย์มาร์กันสักเท่าไหร่นะส่วนใหญ่เนี่ย นักเตะในทีมก็จะทำการฟังข่าวเนย์มาร์ผ่านทางทีวีเหมือนกันเราไม่ได้พูดคุยกันเรื่องนี้แต่ก็ใช้วิธีการฟังข่าวจากทีวีว่าความเคลื่อนไหวเป็นยังไงบ้างเราเนี่ยต้องการที่จะคว้าชัยชนะ แล้วก็แน่นอนการที่บาร์ซ่า อยากจะเซ็นสัญญากับหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว <coughs> นะครับเขาก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ นะสำหรับมัลคอมก็เสียดายครับ ที่เส้นทางของเราเนี่ยได้ เดินไปร่วมกันแค่แป๊บเดียวนะครับแต่ก็ขอให้ อนาคตนะอาจจะมีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกครั้งก็เป็นไปได้เพราะว่ามัลคอมยังอายุน้อยอยู่เลย นะยังอายุ 22-23 เองนะครับยังมีโอกาสพัฒนาฟอร์มการเล่นแล้วอนาคตถ้าแบบ 24-25 แล้วฟอร์มดีบาร์ซ่าอาจจะดึงกลับมาร่วมงานอีกครั้งก็เป็นไปได้ นะครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องราวของแซมอุมติตี้ นะครับก็มีรายงานจากทางสปอร์ตบอกว่านักเตะเนี่ยไม่ต้องการที่จะย้ายทีม นะครับ เนี่ยครับ ซามูเอล อุมติตี้ don't not want to leave Barcelona ไม่ต้องการย้ายออกจากบาร์เซโลนานะครับ แหล่งข่าวโดยโทนี่ฮวนมาร์ตี้นะครับเป็นผู้สื่อข่าวของสปอร์ตรายงานบอกว่าอุมติตี้เนี่ย นะครับ is not listening to offers นะครับจะไม่รับฟังข้อเสนอจากทุกสโมสรที่ให้ความสนใจในตัวเขาเนื่องจากมีความสุขดีกับการค้าแข้งอยู่กับบาร์เซโลนาแม้จะตกเป็นตัวสำรองก็ตาม ตามแหล่งข่าวบอกไว้แบบนี้นะครับเขาบอกว่าอุมติตี้เนี่ยรู้ดีว่าตัวเองได้รับความสนใจจากหลายทีมนะครับยกตัวอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอล นะที่ต้องการจะดึงตัวไปเสริมทีมแต่ว่าเขาบอกว่าตอนนี้ อุมติตี้นะครับรู้สึก comfortable รู้สึกสะดวกสบายกับการใช้ชีวิตในบาร์ซ่านะแล้วก็กับการใช้ชีวิตในห้องแต่งตัวร่วมกับนักเตะเพื่อนร่วมทีมบาร์ซ่านะครับเพราะว่ามีนักเตะฝรั่งเศสอยู่ในทีมเยอะมากเดมเบเล่กรีซมันน์ ลองเล่พวกนี้มันทำให้เขา happy นะครับมันทำให้เขา happy แล้วสปอร์ตก็บอกเพิ่มเติมบอกว่าตัวนักเตะเนี่ย มีสัญญากับบาร์ซ่าถึงปี 2023 สัญญาเหลือ 3 ปี นะครับแล้ว เนี่ยแม้ว่าบาร์ซ่าจะมีความต้องการในการจะเซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ในซัมเมอร์นี้นะแล้วก็พร้อมพิจารณาปล่อยตัวแต่อุมติตี้ยังคง back himself to get back นะครับยังคงเชื่อยังคงมั่นใจว่าตัวเขาเนี่ยจะสามารถกลับคืนฟอร์มการเล่นนะครับ get back to his best กลับคืนฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของตัวเองได้อีกครั้งแล้วก็กลับมายึดตำแหน่ง ตัวจริงในทีมบาร์เซโลนาอันนี้คือความมั่นใจของอุมติตี้เขาเชื่อว่าเขาจะสามารถทำได้ นะครับตามแหล่งข่าวก็บอกว่านักเตะไม่ย้ายอ่ะ แม้ว่าจะมีข้อเสนอยื่นเข้ามาเยอะแยะมากมายก็ไม่ขอย้ายดีกว่าขออยู่กับบาร์ซ่าต่อไป นะถ้านักเตะโอเคกับการเป็นตัวสำรองไม่งอแงแล้วพร้อมที่จะพิสูจน์ผมเชื่อว่าบาร์ซ่าก็พร้อม นะครับที่จะให้โอกาสนักเตะเช่นเดียวกันแล้วอุมติตี้เพิ่งอายุ 26 ปีคือถ้าไม่นับเรื่องของอาการบาดเจ็บอ่ะเขาอยู่ในช่วงวัยพีคแล้วนี่คือกองหลังดีกรีแชมป์โลกกับฝรั่งเศส ดังนั้น ถ้าเกิด ใครจะไปรู้ฤดูกาลหน้าอุมติตี้ไม่เจ็บเลยทั้งซีซั่น ยืนระยะได้ยาวๆกลับมาคืนฟอร์มเก่งได้เมื่อนั้น ถ้าบาร์ซ่าขายไปจริงๆเนี่ยอาจจะรู้สึกเสียดายก็ได้นะครับถ้าเป็นผมผมขอเลือกเก็บอุมติตี้เอาไว้ดีกว่า นะแต่เก็บอุมติตี้เอาไว้เราก็จะเป็นจะต้องเสริมเพิ่มเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเก็บอุมติตี้เอาไว้แล้วจะไม่ต้องซื้อเซนเตอร์แบ็กไม่ใช่แบบนั้นก็ยังจะต้องซื้อเพิ่มเติมอีกอย่างน้อย1คน นะเพราะว่าดูแล้วปีเก้เนี่ยโอ้โหแย่กว่าอุมติตี้อีก ในหลายๆเกม นะครับอ่ะมาปิดท้ายที่เรื่องราวของฟิลิเป้คูตินโญ่ครับ มีรายงานจากสื่อ นะสื่ออังกฤษนะครับหลายสำนักเลยเขารายงานบอกว่า ลิเวอร์พูลเนี่ย นะอาจจะสูญเสีย รายได้จำนวน35ล้านปอนด์จากค่าตัวของฟิลิเป้คูตินโญ่ ถ้าเกิดว่าบาร์ซ่าเลือกที่จะขายคูตี้ออกไปในช่วงซัมเมอร์ที่กำลังจะถึงนี้นะครับ35ล้านปอนด์ดังกล่าวเนี่ยเป็นเงินใน add-on เป็นเงินโบนัส นะครับบาร์ซ่า ตกลงซื้อคูตี้มาจากลิเวอร์พูล ในช่วง มกราคมปี 2018 ด้วยราคา 142 ล้านปอนด์นะครับหน่วยเป็นปอนด์นะ142 ล้านปอนด์แต่ว่าจำนวน 142 เนี่ย มันแบ่งครับเป็นจำนวนเงินก้อนใหญ่ นะที่บาร์ซ่าจ่ายให้ ลิเวอร์พูลเนี่ย จำนวน 100 กับอีก 7 นะครับ107 ล้านยูโรส่วนอีก ล้านปอนด์ขออภัย107 ล้านปอนด์ส่วนอีก35 ล้านปอนด์เนี่ยเป็น add-on แล้วตอนนี้คูตี้ยังทำไม่ได้ ตามเงื่อนไขที่ตกลงกันเอาไว้ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดบาร์ซ่าจ่าย นะไปให้กับขายให้กับทีมอื่นบาร์ซ่าก็จะไม่ต้องจ่าย35ล้านปอนด์นี้ให้กับลิเวอร์พูลเพราะว่าคูตี้ทำไม่ได้ตามเงื่อนไขนะครับ แล้วถ้าเกิดมาคิดดูว่าถ้าบาร์ซ่าขายคูตินโญ่ได้ในราคาประมาณสัก80ล้านปอนด์ นะมันจะเป็นตัวเลขที่บาร์ซ่าขาดทุนเนี่ยต้องเอา107ล้านปอนด์มาลบกับ80ล้านปอนด์นะครับมันจะเป็นตัวเลขขาดทุนอยู่แค่27ล้านปอนด์บวกกับเงินที่ได้จากค่ายืมตัวของบาเยิร์นมิวนิกมาในฤดูกาลที่แล้วอีก6ล้านปอนด์นะครับนั่นหมายความว่าจำนวนตัวเลขที่บาร์ซ่าจะขาดทุนในดีลนี้เนี่ยตอนแรกที่เรากังวลว่าโอ้ยบาร์ซ่าอาจจะขาดทุนแบบ 40-50 ล้านปอนด์เลยหรือเปล่ามันอาจจะไม่ใช่แบบนั้น อาจจะขาดทุนตัวเลขอยู่ที่ประมาณสัก15 ล้านปอนด์เท่านั้นเอง นะครับเป็นตัวเลขขาดทุนที่น้อยมากๆนะตรงจุดนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามดูกันต่อแต่เหมือนเซเตียนก็ให้สัมภาษณ์นะอย่างที่ผมเคยนำเสนอไปว่าเขาก็พร้อมที่จะใช้งานคูตินโญ่ นะครับอ่ะโอเคนี่ก็คือข่าวที่เอามาฝากกันในวันนี้ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe Channel ขวัญลามาเซียเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันได้ทุกวันแบบนี้เวลาประมาณ10 โมงเป็นต้นไปก็มาเจอกันนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะหลายคนบอกว่าคลิปเวลาอัปโหลดไม่ค่อยแจ้งเตือนนะครับก็ อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้แล้วก็ช่วงนี้นะครับไม่มีฟุตบอลเตะใครที่แบบรู้สึกเบื่อเบื่อ ก็เข้าไปดูคลิป FIFA ออนไลน์ 4 ของผมได้นะครับใน Channel นี่นะฟิลิเป้คูตินโญ่เดี๋ยว EP ต่อไปก็จะมี topic เรื่องราวแบบนี้มานำเสนอเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ